ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้พามาดูอ่าวีโก้นะครับโตโยต้าวีโก้นะครับปีศูนย์ห้านะครับผม อันนี้มีอาการอ่าเข้าเกียร์ถอยแล้วเสียงดังนะครับ ก็เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเฟืองเกียร์ถอยอาจจะแตกนะครับ แล้วก็เวลาอ่าออกตัวรถไม่ค่อยมีแรงนะครับ อ่ารถไม่ค่อยมีแรงนะทีนี้ก็คือรถคันนี้ก็คือมีอาการห่อนะครับห่อก็คือเราใส่เกียร์หนึ่งนะครับ อ่าเวลาเรากดมันจะดัง มันจะมีแต่เสียงเครื่องแต่รถไม่ค่อยวิ่งนะครับ พอเราสับเกียร์สองนะครับมันก็ไปแต่เสียงเครื่องนะพอเราเบาคันเร่งให้มันนะครับ มันก็จะไปต่อได้นะครับเราเชนเกียร์เรื่อยๆก็ไปวิ่งถึงร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือมีสองอาการนะครับ มีอาการอ่าถอยหลังเสียงดังนะครับก็น่าจะเฟืองเกียร์แตกนะครับ เราจะทำการรื้อนะครับแล้วก็ อ่าวิเคราะห์แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับนะแล้วก็จะเป็นชุดคลัตช์หนึ่งชุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าอ่าเกียร์มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูเกียร์นะครับ อันนี้ครับนี่คือใต้ท้องนะครับ อ่า นี่คือเกียร์นะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกเกียร์รถนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์กระปุกนะครับ ก็จะมีชุดอ่าส่งกำลังนะครับเพลากลางนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ โอเคนะครับชุดนี้นะครับในสันนิษฐานนะครับ อ่าเราจะทำการรื้อเกียร์ลูกนี้ออกมานะครับผม แล้วก็จะถอดชุดคลัตช์ให้ดูว่ามันหมดหรือมันไหม้ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมรื้อเกียร์รื้อคลัตช์ออกมานะครับ ครับอ่านี่มาต่อ อี พี สองนะครับผม ก็อันนี้เราถอดเกียร์ออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้ที่โล่งๆนี้จะเป็นเกียร์อยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นไฟวินนะครับหรือ ภาษาช่างบ้านเราเรียกว่าโมเล่หลังนะครับ อันนี้ก็ไฟวินก็ยังโอเคอยู่นะครับอันนี้ไม่ต้องเกียร์เดี๋ยวเอาเอากระดาษทรายหยาบๆขัดเอานะ อันนี้เป็นลูกปืนปลายเกียร์ก็ยังใช้ได้ครับ ก็คือแผ่นคลัตช์ก็เปลี่ยนยังไม่นานนะครับแต่ว่าแผ่นคลัตช์บางแล้วนะ ตามการอายุการใช้งานนะครับน่าจะใช้งานเยอะนะครับ นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ที่เป็นหลุมนี่คือหมุดหมุดย้ำของเขานะครับ เนี่ยเกือบถึงหมุดแล้วนะครับก็คือทำให้ลื่นนะครับคือสาเหตุทำไมที่ไม่ลื่นนะครับก็คือแผ่นแผ่นคลัตช์แผ่นนี้นะครับ มันบางลงนะครับผม ครับ พอเรากดคันเร่งแรงๆนะครับมันจะฟรีทิ้งนะครับทำให้ อ่าตัวเนี้ยส่งกำลังในไปเกียร์ไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็นี้ครับอันนี้หวีคลัตช์นะครับผม ครับ คลัตช์ตีนตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับนะครับจากสึกหรอจากการใช้งานนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ก็ยัง ถ้าจะใช้ก็ยังพอแค่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอา มีงบหน่อยนะครับเอาให้จบนะก็คือเปลี่ยนนะครับ หนึ่งนะครับแผ่นคลัตช์นะครับผม แล้วก็หวีคลัตช์นะครับ ให้จบในทีเดียวนะครับผมไม่ต้องยกหลายรอบนะครับ แล้วก็นี่ครับลูกปืนปลายเกียร์ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ อ่าทั้งหมดจะมีสี่ตัวนะครับ อันนี้ในชุดคลัตช์ก็คือแผ่นคลัตช์ตัวนี้หมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่า ลูกปืนกดคลัตช์นะครับซึ่งผมรื้อเกียร์ไว้ตรงนู้นนะครับ อันนี้มีสองอาการนะครับที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินแป๊บนึงครับ สั่นๆหน่อยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเกียร์นะครับรื้อออกมานะครับ อ่าเนี่ยลูกปืนอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ อันนี้คือลูกปืนกดคลัตช์นะครับ อ่า นี่คือชุดชุดคลัตช์สี่ลูกสี่ตัวนะครับ จะมีสี่ตัวนะ ก็คือมี อ่า นี่ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์แล้วก็จานกด แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์นะครับ อ่า ลูกอ่า ลูกปืนกดคลัตช์เขาอยู่กับก้ามปูตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกก้ามปูนะครับ อ่า น่าจะเหมือนก้ามปูนะเขาเลยเรียกว่าก้ามปูนะครับ โอเคสำหรับชุดคลัตช์มีสี่ตัวนะครับ อ่า ทีนี้มาเข้าเรื่องเกียร์นะครับ ที่ว่าเวลาถอยแล้วมีเสียงดังนะครับ ก็ช่างก็ได้รื้อดูแล้วนะครับ ก็ ก็คือเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นเฟืองเกียร์ถอยนะครับผม อ่า เฟืองเกียร์ถอยตัวนี้ทำไมถอยแล้วมันมีเสียงดังนะครับ จะดูนะครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยไปอยู่นะครับ มันจะมีฟันแตกซีกหนึ่งนะครับ นะครับอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหมุนดูก่อน นะครับ จะมีฟันแหว่งอยู่พอพอเขาหมุนนี่ครับ นี่ครับ ในกล้องโฟกัสหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือฟันฟันเขาเต็มอยู่นะครับนะครับ แบบนี้คือฟันเต็มนะครับเนี่ยครับแต่เดี๋ยวคืออันนี้ครับ เนี่ย ฟันเขาหายไปนะครับเป็นหลุมลงตรงนี้นะครับ เราจะถ่ายอะไรให้ดูครับ ไหมครับ เนี่ย ฟันตรงนี้เขาหายไปนะครับ ทำให้เวลาวิ่งเร็วๆเนี่ย ตรงนี้เขาไม่มีเกิดเป็นช่องว่างนะครับ เกิดเป็นเอ่อจะมีเสียงนะ เพราะว่า มันมันไปแตะกับราวล่างนี่ก็คือ มันฟันไม่ครบนะครับ จะมีเสียงนะครับ อย่างดังสะเทือนเลยนะ เพราะว่าเขาฟันเขาหักไปหนึ่งซีกนะครับ อ่า อันนี้ก็ แบบถอดออกมาครับ นะครับ มาอย่างนี้นะครับ ทำไม่ยากครับ เนี่ยครับ โฟกัสนิดนึงครับ อ่า นะครับ เห็นได้ชัดว่าฟันเขาแหว่งไปซีกนึงนะครับ อันนี้ก็คือโชคดีนะครับ โชคดียังไงก็คือ ราวล่างเนี่ยยัง ยังไม่แตกยังไม่ฟันยังไม่หลอนะครับ นะครับ แล้วล่างเขายังสวยอยู่นะครับ ก็คือถ้าประหยัด อันนี้ถ้าอยากประหยัดก็คือ อ่า เอาให้ลุงกึงนะครับ ไปพอก แล้วก็เชื่อมพอกขึ้นมาแล้วก็กึงนะครับ แต่ว่าถ้าว่าความเวลา ความทนของอะไรก็จะไม่เหมือนเราซื้อใหม่นะครับ นี้ในกรณีที่เราไม่มีงบเท่าไหร่ลูกค้าไม่มีงบนะครับ ก็ทำได้หลายแบบนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ซื้อใหม่นะครับ หรือว่าหาซื้อเฟืองเกียร์ของเช็คนะครับ ราคาจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ได้ของแท้ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือเป็นเกียร์ถอยนะครับ อ่า เกียร์ถอยตัวนี้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอันนะครับ อันนี้ช่างจะไม่กลึงนะครับ จะเป็นเปลี่ยนลูกใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีนะครับชุดซีลฝาหน้านะครับ เวลาเราทำเกียร์เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ จะได้ทำทีเดียวจบนะครับ จะได้ไม่ทำรั่วทำซึมอีกนะครับ แล้วก็ซีลฝาหน้านี่ครับ ซีลฝาหน้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีซีลท้ายเกียร์หนึ่งตัวนะครับผม เนี่ยครับ อ่า ชุดเกียร์ก็จะมีสามอย่างนะครับผม แล้วก็จะเป็นล้างประกอบนะครับ อ่า ล้างประกอบใหม่นะครับผม แล้วก็ รถคันนี้ก็มีอาการก็ประมาณนี้นะครับ นี้สำหรับอาการเข้าเกียร์แล้วถอยแล้วดังนะครับ ก็เจอฟันหักนะครับผม สำหรับชุดคลัตช์ก็คือ อ่ารถ เร่งมีแรงแต่ว่ารถไม่พุ่งนะครับ ไม่ได้เสียงเครื่องนะครับ ก็คือคลัตช์หมดนะครับผม ก็ ก็เห็นกับที่แจ้งต้นคลิปไปแล้วว่า แผ่นคลัตช์มันหมดนะครับ ไปถ่ายให้ดู โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่มีอาการนะครับ หรือว่า มีอาการตามที่ช่างบอกก็คือเข้าอู่ตามแถวบ้านเช็คดูได้นะครับผม ก็อย่าปล่อยไว้นานนะครับ อันนี้คือโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฟันเขาหักแล้วเนี่ย ฟันที่ว่าหักเนี่ยมันจะมีเหล็กดูดอยู่ก้นก้นอ่างเกียร์นะครับเนี่ยครับ นี่คือเป็นแม่เหล็กของเขานะครับ ก็คือแม่เหล็กเนี่ย ฟันที่หักมาติดอยู่แม่เหล็กนี้พอดีนะครับ ถ้าไม่ติดอยู่นี่มันก็จะไปขัดพวกนี้ครับ พวกเอ่อ เสาล่างนะครับ หรือว่าไปขัดตามเฟืองอื่นๆนะครับ ทำให้ ตัวอื่นได้รับความเสียหายแล้วก็จะต้องเสียตังค์เพิ่มอีกนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมีปัญหาใครชอบก็เข้ามาดูได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ